สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ วันนี้เจนก็กลับมาแล้ว ทุกคนคิดถึงเจนไหม เจนหายไปเป็นปีเลยนะ คือที่หายไปไม่ใช่ทำไม เจนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็มีเกี่ยวกับ อ่า เป็นการเริ่มต้นในเรื่องการงานใหม่ๆ แล้วกัน เจนก็เลยขอเวลาไปเคลียร์อะไรตรงนั้นนะคะ แล้วในวันนี้เจนก็กลับมาแล้ว อยากจะบอกว่าตอนนี้รับงานเต็มตัวแล้วนะคะ งานสอนคอร์สออนไลน์ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคอร์สไพ่เลนมอง แล้วก็กลับมารับงานดูดวงนะคะ กลับมารับงานดูดวง ก็แอดไลน์มาคุยกันได้ หรือว่าทักเฟซก็ได้ค่ะ เจนก็จะมีเพจ Facebook ของเจนนะคะ ชื่อ Hidden Moon Reader เลยค่ะ ทุกคนสามารถ search ได้นะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ติดตามเจนอยู่แล้วนะคะ วันนี้เจนก็จะมาอัปเดตเนื้อหาใหม่แล้วกันนะ ถือว่าเป็น topic ใหม่แล้วกัน ห่างหายจากการทำคลิปสอนอ่านไพ่ไปนาน ถ้าเจนพูดติดขัดตรงไหนนะคะ ก็ขออภัยด้วย วันนี้เจนก็จะมาสอนวิธีการ อย่าเรียกว่าสอนเลยเนอะ มาแชร์เทคนิคแล้วกัน วิธีการวางไพ่ Oracle นะคะ แบบสองใบ หรือจะเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นง่ายๆกับไพ่ Oracle ก็ได้นะ ไพ่ Oracle อ่ะ มีคนถามเจนว่ากี่ใบ ต้องดูกี่ใบถึงจะแม่น มันไม่มีกฎตายตัวค่ะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ ห้า เจ็ด เก้า สิบ ใครถนัดแบบไหน อ่านแบบนั้นเลย แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะคะ หรือสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้าถึงเขา การอ่านไพ่หลายใบ มันไม่ได้ทำให้เก่งขึ้น เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือบางทีน้อยแต่มาก หลายๆคนนะคะ ที่มารับคำแนะนำจากเจนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน คือจริงๆตอนนี้เจนมีเหมือนคนที่ทำงานด้วยกันแล้วกันเนาะ แล้วเขาฝึกอ่านไพ่อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบพอเขาเห็นตำราอ่านไพ่หรือเขาเห็นแบบที่คนอื่นเขาดูกัน เขาก็อยากจะดูแบบเจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ ห้าใบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาอ่านไม่ได้ เจนก็เลยบอกว่าลองเริ่มจากสองใบก่อนไหมนะคะ แล้วพอลองเริ่มจากสองใบ เจนเริ่มเห็นปัญหาแล้ว ปัญหาคือ ปัญหาที่ส่วนใหญ่เจอนะคะ อันนี้ขอ ขอ ขอเมาส์ก่อน ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ สำหรับคนที่อ่านไพ่ อ่า คือ ตำแหน่ง ตำแหน่งของไพ่ เวลาเปิดไพ่ชอบลืมว่าตัวเองกำหนดให้ไพ่ใบที่หนึ่งกับใบที่สองเป็นอะไร พอเปิดมาเราเจอไพ่ที่มันมีความขัดแย้งกัน หรือมีความรู้สึกว่ามันยากสำหรับเขา ลืมค่ะ ลืมว่าตำแหน่งนี้ ให้มันเป็นอะไร แล้วตำแหน่งนี้มันเป็นอะไร พอเปิดมาปุ๊บ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะคะ มันก็จะทำให้การอ่านไพ่มันดูยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ การวางไพ่แบบสองใบนะคะ มันเป็นวิธีการที่รวดเร็วในการทำนาย อย่างที่บอกค่ะ อะไรที่มันน้อยอ่ะ บางทีมันอาจจะมากก็ได้นะคะ เป็น เป็นการหาคำตอบสำหรับคำถามที่เราสงสัย เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น หรือคนที่ต้องการหาคำตอบที่รวดเร็วนะคะ แล้วตรงประเด็นมากที่สุด อย่างที่บอกน้อยแต่มาก ฉะนั้นวิธีการไพ่แบบวิธีการวางไพ่แบบสองใบ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานจริงๆ หนึ่ง คำถามที่ตั้งต้องชัดเจน คำถามที่ชัดเจนกับคำถามที่ไม่ชัดเจนคืออะไร คำถามที่ไม่ชัดเจนเอาเหมือนเรื่องการเงินแล้วกัน คำถามที่ชัดเจนคือการงานก็คือการงาน การเงินก็คือการเงิน ความรักทุกอย่างมันต้องแยกกัน อย่างเช่นสุขภาพเป็นอย่างไร อย่างเรื่องความรักมันมีหลายแบบ ถ้าสมมติว่าอยากรู้เรื่องอะไรคะ ความรักจบเลย ความรักมีหลายแบบ มันกว้างเกินไป ฉะนั้นคำถามมันต้องชัดเจนว่า เหมือนปัญหาความรักที่เรามีอ่ะ ตอนนี้มันเป็นยังไง และมันจะผ่านไปได้ยังไง เนี่ย เห็นป่ะ พอคำถามอย่างเงี้ย คุณจะรู้และไอเดียในการเปิดไพ่สองใบ ความรักในตอนนี้เป็นยังไง และมันจะดีได้อย่างไร ความรักในตอนนี้เป็นอย่างไร อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งแหละ การไพ่ใบที่สองคือมันจะดีขึ้นได้อย่างไร เห็นไหม หรือว่าในเรื่องการงานก็ได้ว่า ตอนนี้การงานที่มีปัญหาอยู่อ่ะ เราจะพ้นไปได้ไหม ไพ่ใบที่หนึ่งคือการงานที่มีปัญหาอยู่ ไพ่ใบที่สองคือพ้นไปได้ไหม คำถามที่ไม่ชัดเจนที่เจนเจอบ่อยนะคะ เคยเจอไหม จะรวยเมื่อไหร่ ด้วยความที่มันเป็นงานของเรา เราถ้าเป็นเพื่อนเราหรือเป็นคนรู้จักเรา เราอาจจะให้คำแนะนำอีกแบบนึง แต่นี่เมื่อมันเป็นงานของเรา ถามว่ามันผิดไหม มันไม่ผิด แต่ถามว่าสามารถทำให้เขาได้รับคำตอบที่มันดีที่สุดไหม มันไม่ได้ มันสามารถมีคำถามอย่างอื่น ที่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ ในอันนี้ถือเป็นเคสศึกษาแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆในตำราของเจนนะ เจนมีสอนนะในวันที่เราเจอคำถามที่ไม่ชัดเจน เราจะรับมืออย่างไร การรับมืออย่างที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือไม่ใช่สอนนะ แต่ว่าเป็นเทคนิค อ่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เจนทำแล้วกันนะ แล้วเจนเอามาอัปเดตนะคะ เหมือนเราเป็นเพื่อนคุยกันแล้วกันเนอะ อ่า เวลาที่เจอคำถามแบบเนี้ย เจนจะขออนุญาตเปลี่ยนคำถามที่มันละเอียดกว่านี้ อย่างเช่นจะรวยเมื่อไหร่ อ่ะ ถามอย่างนี้ดีไหม เราเหมาะกับการทำอาชีพอะไร หรือว่าเราการหาเงินแบบไหนที่มันเหมาะกับเราอ่ะ บางคนคืออาจจะได้ไพ่ที่แบบเกี่ยวกับการสื่อสาร แสดงว่าเราอาจจะถนัดงานแบบนี้ บางคนก็คือเปิดมามันก็จะเป็นงานที่เป็นอีกแบบนึง อ่า คนเรามีความถนัดไม่เหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนคำถามของเขาได้ว่าอาจทำอย่างไรเราถึงจะมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าทำยังไงเงินเรามันถึงจะเติบโต ทำอะไรอยู่ คือบางทีการที่ชวนเขาคุยอ่ะ เราอาจจะได้แนวคิดเหมือนได้แนวคิดในการเปิดไพ่ให้กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นการขออนุ มันน่าจะดีกว่าการที่บอกว่าคำถามนี้ไม่เอานะคะ เปลี่ยนใหม่ เราลอง เราไม่พูดแบบนั้นเนอะ คืออาจจะแบบไม่รู้ว่ามีใครไหมที่เคยเจอแบบเนี้ย แล้วบอกไปเลยว่าไม่รับดูเรื่องนี้อะไรเงี้ย แบบบางคนแบบหวยไม่ดู เนื้อคู่ไม่ดูอะไรเงี้ยค่ะ คือบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่ดู เราขอเปลี่ยนคำถามได้ คำถามที่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหตุเป็นผล ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด ในวันที่เราเจอคำถามที่ไม่ชัดเจนนะคะ เราขอเปลี่ยนได้ <laughs> ขอ ขออนุญาตปรับคำถามนะคะ ถามแบบนี้ดีไหม อืม พอเขาบอก อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ดีค่ะ ถือ เราก็จะรู้สึกว่า ว่า เออ ไพ่ของเราอ่ะ น่าจะตอบคำถามแบบนี้ได้ดีนะคะ ก็ไม่ผิด อ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวกลับเข้าเรื่องก่อน สองสิ่งที่ต้องโฟกัสนะ หนึ่ง คำถามต้องชัดเจน สอง ตำแหน่งการวางไพ่ต้องชัดเจน ชัดเจนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตำแหน่งการวางไพ่ให้ชัดเจนก็คือเราจะกำหนดเลยค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งให้เป็นอะไร และตำแหน่งที่สองให้เป็นอะไร สมมุติ อ่ะ ไพ่นะ เดี๋ยวคุยกันหน่อย ไพ่ที่นำมารีวิวนะคะ ไม่ใช่นำมารีวิว นำมาประกอบการ อ่า ทำคลิปนะคะ ชุดแรกนะคะ ก็คือ Moonology Oracle Card นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเจนจะมาดูกันนะ คำถามแรกนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับ จริงๆ ไม่ต้องเป็นคำถามที่มันชี้ลึกก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งการวางไพ่ต้องชัดเจน สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ย เราจะผ่านมันไปได้ไหม อ่ะ เห็นไหม คำไพ่ Oracle อย่างที่เจนเคยบอกนะคะ เขาจะถนัดในคำถามเกี่ยวกับเชิงแก้ปัญหา มากกว่าเชิงที่ฟันธงว่าอนาคตมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ วิธีคุณอาจจะเคยได้ยินบ่อยนะคะ keyword เวลาไปดูไพ่ Oracle อ่า คลิปนะคะ ของต่างประเทศ เขาจะชอบใช้คำว่า guide guidance นะคะ หรือว่า higher self มันจะมีหลาย keyword อะที่เหมือนมันเกี่ยวกับการเชื่อมโยง ถ้าจะบอกว่าหลักจิตวิญญาณ มันอาจจะไม่ได้ลึก เจนจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่เอาว่ามันเขาจะถนัดในการแก้ไขปัญหาแล้วกันนะคะ เป็น มันมีความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ มากกว่าอนาคตฟันธงแบบชั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายถึงว่าสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในตอนเนี้ย เราจะผ่าน ไปได้ไหม หรือเอาแบบคำถามที่ชัดเจนและสั้นนะ ปัญหาที่มีอยู่ตอนเนี้ย หนูจะผ่านมันไปได้ไหม อ่ะ เห็นไหม มันก็จะสามารถทำให้เราแตกไอเดียได้แล้วว่าตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่งที่สองจะเป็นอะไร และเราก็อย่าลืมนะคะ เรากำหนดตำแหน่งแล้วเนอะ อ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งที่เรากำหนดคือปัญหาในตอนนี้คือยังไงคะ นี่ไง nothing will come of this situation นะคะ void of course moon ง่ายมาก เป้าหมายนะคะ อยู่ข้างหน้า แต่เรามีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นดั่งใจนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เจนจะให้เขาอยู่ใน ขอบเขตนะคะ หมายถึงว่าความหมาย อย่างที่บอกค่ะ ไพ่ Oracle อ่ะ มันในการทำนายไพ่ Oracle อะค่ะ อย่าดู keyword อย่าไปยึดติดกับความหมายของไพ่ค่ะ เอาว่า แว็บแรกอะค่ะ ที่เรามีความรู้สึกต่อไพ่ อย่างที่บอกว่าภาพหนึ่งภาพ สิบคนเห็นตีความไม่เหมือนกัน ให้เอา เวลาที่เจนสอนนักเรียนนะคะ เจนจะบอกอย่าคิดเยอะค่ะ ดูแล้วรู้สึกว่า ภาพนั้นอะมันแวบเข้ามานะคะ ไอเดียนั้นมันแวบเข้ามา นั่นแหละคือคำตอบของเรา เพราะฉะนั้น ไพ่ชุดนี้นะคะ ในมุมมองของเจนนะคะ คือ สถานการณ์ของเราในตอนนี้ปัญหาของเราในตอนนี้คือ จริงๆอ่ะเรามีของดี หรือว่าเราอาจจะมีแบบจริงๆเรามีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วแหละ แต่เรา ไปไม่ถึงมันเอง หรือว่าติดอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ เลยเลยทำให้มันยังไม่ถึงเวลาแล้วกันนะคะ ที่ ปัญหานั้นอ่ะ มันจะถูกทำให้หมดไป นะคะ ถ้าเราดู keyword อ่ะดูตาม keyword เลย nothing will come of this situation คือมันนิ่งอะค่ะ อืม พลังงานของพระจันทร์นะคะ ดูได้ คือเขานิ่ง มันอยู่ไกลมาก <laughs> เหมือนแบบ มันมีความรู้สึกว่าเราเห็นอะแต่เราไปไม่ถึงเขานะคะ เหมือนมันติดอะไรสักอย่าง หรือมันมีอะไรบางอย่างที่ฉุดรั้งเขาไว้นะคะ ทำให้ไปไม่ได้ เขาจะผ่านไปได้ไหมนะคะ อันแน่นอนค่ะ New Moon in Cancer นะคะ you and your loved one are safe นะคะ คือยังไงคะ เป้าหมายมันอยู่ไกล แต่ว่าพอในอนาคตสมมุติว่าพระจันทร์เป็นเป้าหมายแล้วกัน เขากำลังจะไปถึงเป้าหมายแล้ว เห็นไหม จริงๆไพ่ Oracle ดูไม่ยากนะคะ เราดูจากภาพเอาก็ได้ อันนี้รู้สึกว่ามันไกล อันนี้รู้สึกว่ามันใกล้ เนี่ย จริงๆแค่เนี้ยเราก็สามารถทำนายได้แล้ว อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะดีไซน์คำตอบออกมาอย่างไรนะคะ แต่ว่าถ้าแนวคิดอะเจนคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิด เหมือนกันนะคะ พอดูภาพ อย่างที่บอกองค์ประกอบของไพ่ Oracle อะ ชุดเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะ เขาภาพสีสันเขาไม่เยอะ แต่ถ้าแบบสายพลังงานอย่างเงี้ย ดูจาก ถ้าไม่ใช่สายพลังงานก็ได้ อย่างที่เจนเคยมีนะคะ เจนเคยมีบอกไว้ในตำราของเจน ตำราของเจนนะคะ ถ้าเป็นตำราไพ่ Oracle แอบขายของนิดนึง อยู่ใน เจนจะขายออนไลน์เท่านั้น เจนไม่ได้ทำเป็นรูปเล่มนะคะ อยู่ใน เอ็ม อี บี ในเว็บอะไรอะ แอป เขาชื่ออะไร เมฟ เอ็ม อี บี นั่นแหละ ที่เป็นแอปสีเขียวๆที่ขายหนังสือออนไลน์อะค่ะ ขายพวก อีบุ๊กนะคะ หรือว่าอาจจะไลน์มานะคะ แล้วก็ หรือทัก Facebook มาก็ได้นะคะ แล้วก็ ซื้อไฟล์ อีบุ๊ก นะคะ เจนก็จะแชร์เป็น พี ดี เอฟ ไปให้เนอะ เห็นเจนจะพูดนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในขอบเขตของการอ่านไพ่ Oracle ค่ะ นอกจากภาษาภาพ นอกจาก keyword แล้วนะคะ mood and tone สีสำคัญมากค่ะ สีและแสงนะคะ มันเป็นองค์ประกอบนะคะ อย่างเนี้ยมันดูเป็นพลังงานยังไงคะ ถ้าดูไพ่อย่างเงี้ยมันมืด สีสว่างนะคะ มันมีอยู่แค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าแบบเรา อ่า เขาเรียกว่าไงอะ เราดูภาพไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ย ทุกคนมองภาพตามเจนก็จะรู้สึก เห็นไหม จะรู้สึกได้ค่ะว่าภาพมันมืด แสงสว่างมันมีนิดเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ภาพอันนี้ค่ะ แสงสว่างมันเยอะ เห็นไหม พื้นที่แสงสว่างมันเยอะ เนี่ยมันก็เป็นคำตอบแล้วนะคะ คือเจนอะไม่อยากจะชี้นำคำตอบมากนะคะ แต่จริงๆอะถ้าเป็นเจน เจนจะอ่านแบบนี้ค่ะ บอกว่าปัญหาที่เขาเจออยู่ แล้วเขาจะผ่านมันไปได้ไหม คือดูน้ำหนักเราก็จะรู้แล้วแหละว่ามันผ่านไปได้ไหม อันนี้เอาแบบคนที่ดูไพ่ไม่เป็นเลยแล้วกันเนาะ อืม แต่ว่าส่วนเรื่อง keyword หรือว่าเป็นความรู้เชิงอรรถนะคะ เป็นอะไรที่มันเป็นเชิงลึกขึ้นไปอะค่ะ เราก็จะ อ่า เราอาจจะต้องไปหาคู่มือนะคะ อ่าน อ่านคู่มือของไพ่ชุดนั้นๆ หรืออาจจะฝึกค่ะ อย่างที่เจนบอกค่ะ เจนพยายามบอกทุกคนนะคะ ว่ากี่ทฤษฎีอะค่ะ สิบทฤษฎี ร้อยทฤษฎีไม่เท่าปฏิบัติเองนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกฝนนะคะ เปิดไพ่ให้ตัวเองทุกวัน วันละหนึ่งคำถาม สองคำถาม หรือจะทำเหมือนนักเรียนของเจนก็ได้ค่ะ ว่างไม่ได้เลย เปิดไพ่ <laughs> ทุกคนมีไพ่ติดตัวนะคะ แล้วก็เปิดไพ่เป็นของตัวเองตลอด เปิด เปิด เอะอะก็เปิดนะคะ แต่จริงๆถือว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ เจนก็ชอบ เจนยังชอบเปิดไพ่เลย บางทีไม่รู้ทำอะไร เออ ถามไพ่คุยกับไพ่ดีกว่า เราก็จะมีมุมมองใหม่ๆนะคะ หรือว่าแบบเราจะมีความรู้สึกว่าเราสนิทกับไพ่เขามากขึ้น เรามีความรู้สึกว่าพอเปิดปุ๊บ ไม่ต้องประมวลผลเยอะนะคะ ดูปุ๊บเราก็สามารถทำนายได้เลยนะคะอันนี้ก็หมดไปแล้วกับตัวอย่างแรกนะคะ เอาตัวอย่างที่สอง เปลี่ยนไพ่ชุดใหม่แล้วกันนะคะ เมื่อกี้สีน้ำเงินใช่ป่ะ อันนี้ขอเป็นพลังงานที่สดใสสีแดงนะคะ กับไพ่ชุดนี้ค่ะ Wisdom of the Oracle Divination Card นะคะ เป็นไพ่ของคุณที่ทำโดยคุณ Corette Baron Reid นะคะ ไพ่ชุดนี้ขึ้นชื่อมากว่าแม่น แม่นมาก คือสาย Oracle นะคะ หรือว่าใครที่แบบชอบอ่านไพ่แบบฟันธงฟันธงแบบชัดเจนนะคะ เป็นคนที่แบบชอบความชัดเจน ไม่ได้ชอบความแบบ คือคุณเข้าใจไหมพลังงานของไพ่ Oracle บางไพ่เขาจะมีความรู้สึกว่าภาพสวย อ่านแล้วดู ดูลึกลับนะคะ แต่ไพ่ชุดนี้เขาจะโผงผางนะคะ เขาชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาลองดู เอาเป็นคำถามที่สองแล้วกันนะคำถามที่สองก็คือ เอายังไงดี เมื่อกี้เราบอกว่าปัญหาจะแก้ได้อย่างไรใช่ไหม เคสที่สอง เอาเป็นเราต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดไพ่นะคะ เราจะไม่เปิดไพ่ก่อนมันไม่ผิด แต่เจนว่า ในความรู้สึกของเจน การมันทำให้อ่านง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามก่อน ถ้าเรายังไม่ชัดเจนนะคะ กับตำแหน่งที่เราจะเปิด เราอย่าเพิ่งเปิดไพ่ เอาเป็น ปัจจุบันกับอนาคตแล้วกันอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าไพ่ Oracle นะคะ เรามาใช้กับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเราเป็นแบบนี้ อนาคตเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นไพ่ทาโร่หรือไพ่เลอนามองนะคะ คำตอบเขาก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมา เขาเป็นไพ่ที่มีโครงสร้างที่ชัดเจน แต่ว่าไพ่ Oracle แบบเป็นไพ่ที่ไม่ได้มีโครงสร้างอะไรที่ เป็นหลัก standard อย่างที่บอกอะไพ่บางชุด สี่สิบสี่ ใบ ห้าสิบ ใบ สามสิบ กว่าใบ หกสิบ เก้าสิบ ร้อยใบก็มี เพราะฉะนั้นมันไม่มีแบบแผนชัดเจน เรามาดูกันดีกว่าว่า ไพ่ที่ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะ คือเหมือนเป็นไพ่ที่เป็นแนว guidance นะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่ Oracle เขาจะเนี่ย เขาจะมีความถนัดหลายๆอย่าง ในหลายๆด้าน แต่ละสำรับมีจุด เด่นและจุดด้อยต่างกัน แต่เจนจะพยายามทำให้มันดูเป็นกลางมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำถามยังไงดี เมื่อกี้เจนบอกว่าปัจจุบันกับอนาคตใช่ไหม ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบัน clean it up นะคะ เรามา เราจะยังไม่เปิดแล้วกัน อ่ะ เพื่อเปรียบเทียบ ปัจจุบัน clean it up นะคะ clean it up ไพ่มันคืออะไร ให้ก็ทำความสะอาด ใช่ไหม clean it up เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าภาพคุณเห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงคะ โทนสีมันยังไง มันค่อนข้างหม่นหมองนะ พื้นเป็นยังไงคะ มันเหมือนกวางตัวเนี้ยเหยียบบนพื้นที่เหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่ อ่ะ เราดูแล้วกันเขายืนอยู่นะคะ แต่พื้นมันเหมือนมัน มันเริ่มกระเทาะนะคะ มันมี มันเหมือน คุณเคยเห็นป่ะ เหมือนเวลาที่เราย่ำแล้วฝุ่นมันกระจายอ่ะ อ่ะ เรามาดูในเชิงลึกกัน พื้นมันเป็นยังไงคะ มันไม่เรียบ ความไม่เรียบของพื้นนะคะ พื้นอ่ะ ถ้าเรามองแบบเชิงธาตุเชิงอะไรลึกที่จริงเราก็มองได้นะคะ ในหนังสือของเจนเจนเคยบอกเนอะว่า มันมีหลายองค์ประกอบธาตุ โทนสี ความรู้สึก ของไพ่องค์ประกอบทุกอย่างอะที่นักวาดเขาวาดมาค่ะ มีความหมายหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อันเนี้ย ถ้ามองในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักถูกไหม มันเป็นยังไงคะ คือเขาอาจจะแบบ ทางที่ไม่เรียบคืออุปสรรค มีอุปสรรค อยากจะกวาดล้างอุปสรรค อยากจะแบบ clean away มันไป แต่ว่ายังทำไม่ได้ ปัจจุบันคือเหมือนมันยังติดอะไรบางอย่าง หรือมีความรู้สึกว่าการทำความสะอาดตัวเอง <laughs> การแบบทำให้พื้นมันเรียบง่าย แบบเดินไปเส้นทางที่สวยงามอ่ะ มันยัง มันยังมีปัญหาอยู่ อนาคตเป็นอย่างไรนะ อนาคตสวยงามมากนะคะ ไพ่ได้ไพ่นี้ เราจะไม่ดูเวลาที่เราดูนะคะ เราจะต้อง หาความเชื่อมโยงระหว่างไพ่สองใบ Sim Unfinished Symphony นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันหมายถึงอะไรคะ โน้ตดนตรีค่ะ โน้ตดนตรีที่มันยังไม่จบ มันเล่นไปเรื่อยๆ มัน smooth ไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดจบ ฉะนั้นอนาคตเป็นยังไงคะ ถ้าอันเนี้ยพื้นมันไม่สวย ภาพมันไม่สวย มีความรู้สึกว่ามันดูไม่ลื่นไหล แล้วเรามาได้อันเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่ามันลื่นไหลไหม คุณดูมันเป็นท่วงทำนองนะคะ เปียโนที่มีความรู้สึกว่ามันมีความลาดชันที่แบบมัน smooth แล้วมันก็ไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นคุณจะทำนายอนาคตเป็นยังไงคะ อนาคตมันจะลื่นไหลค่ะ คุณดูโทน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องดูคู่มือ ไม่ต้องดู keyword ไม่ต้องแบบเอาเชิงลึกของความหมายที่แท้จริงของไพ่ค่ะ อย่างที่บอกไพ่ Oracle นะคะ ในการดูเขาให้ง่ายที่สุดอะมองภาพค่ะ แล้วเราคิดจินตนาการ อะไรก็ตามที่เป็นความรู้สึกแรกของคุณนะคะ อันนั้นนะคือคำตอบ อันนี้เจนจะย้ำเสมอนะคะ อ่า ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ภาพสีมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันค่อนข้างหม่นหมอง อันนี้มันสดใส มันจะคล้ายๆกับคำถามแรก เห็นไหม เคสแรก เนี่ยแหละ คือจริงๆอะเจนอะไม่จะไม่ชี้นำ จะไม่พยายามชี้นำให้ไปตามเจน แต่เจนอยากให้ทุกคนนะคะ มองภาพไปพร้อมๆกันเนอะ แล้วทุกคนก็มีคำตอบในใจนะคะ คำตอบในใจของทุกคนเป็นยังไง นั่นแหละ คือ เขาเรียกว่าไงอะ คำตอบที่สมมุติว่าทุกคนมองไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองขาดนะคะ แล้วก็พร้อมที่รู้แล้วแหละว่าคำตอบคืออะไร นั่นแหละค่ะ คือการดูไพ่ของคุณมันสำลิดผลแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ บางการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ประสบความสำเร็จนะคะ มันไม่ใช่หมายความว่าดูแล้วแบบหูแม่นเหมือนจับวาง มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ว่าโห ความแม่นคือบางคนคือมองว่าเหมือนตอบถูกเป๊ะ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  มันแม่นมาก บางคนไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคะ แบบลูกค้าบางคน ลูกดวงบางคนเขาไม่ได้ชอบนะแม่น แต่เขาต้องมองว่าในความแม่นนั้นน่ะ คุณให้อะไรเขาได้บ้าง ให้คำแนะนำ บางคนคืออยากได้คำแนะนำ อยากรู้ บางทีเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เขาอยากได้มุมมองใหม่ๆ อันเนี้ยเจอ เจอทุก เขาเรียกว่าอะไรอะ เจอลูกค้าบ่อยๆ แล้วคุณจะเข้าใจบางทีคือคำว่าแม่นกับคำว่าไม่แม่น มันไม่ใช่ มัน มันสำคัญค่ะ อย่างที่บอกว่าดูดวงควรต้องดูแล้ว ความแม่นของความดูดวงคืออะไร คือดูแล้วเขาได้คำตอบแล้วเขาสามารถเอาไปปรับใช้นะคะ สามารถทำให้เขาพัฒนาได้ อันนั้นเลยค่ะ คือสำหรับเจนนะมันสำลิดผลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่างที่บอกว่าคนที่มาสาย Oracle หรือว่าดูไพ่ Oracle อ่ะ บางคนจะยึดติดแบบ โหย ดูยังไงให้แม่นอ่ะ ไพ่ Oracle ดูยังไงก็ไม่แม่น ไม่เหมือนไพ่อย่างอื่น เขาอย่างที่บอกโครงสร้างกับระบบหรือจุดมุ่งหมายที่เขาทำไพ่ขึ้นมา มันไม่เหมือนกัน คุณต้องดูก่อนว่าบริบทของ คนที่จัดทำไพ่อะหรือไพ่ Oracle ชนิดนั้นๆนะคะ ประเภทนั้นๆน่ะ เขา เขาเป็นลักษณะไหน นะคะ แต่จริงๆไพ่ Oracle จะคล้ายๆกันหมดค่ะ อย่างที่เจนบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง คือมันเป็นคำถาม เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคำตอบที่ มีเชิงให้คำแนะนำแล้วกัน อ่ะ มันมากกว่าการที่จะบอกว่ารวยไม่รวย สมหวังไม่สมหวัง แต่ว่าทุกไพ่ Oracle เขาจะมีนัยยะของเขาคือ สมหวังแล้วสมหวังยังไงอ่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย อย่างที่คุณดูเนี่ย ดูไพ่ไปพร้อมกับเจนนะคะ แล้วเจนจะอธิบายว่าเพราะอะไรอ่ะ เรามาดูองค์ประกอบอย่าง อ่ะ เรามาทบทวนนะคะ เหมือนดูองค์ประกอบเมื่อกี้ เพราะอะไรเขาถึง เห็นป่ะ มันจะมีบอกนะ ไม่ใช่บอกว่า อ๋อ ปัญหาของคุณมี เพราะว่า คุณมีอุปสรรค อืม แล้วคุณจะเดินต่อไปได้ คำตอบมัน มันเหมือนกัน แต่ว่า คุณไพ่ Oracle อะค่ะ ยิ่งคุณมองภาพได้ขาดเท่าไหร่อะ คุณก็จะมีคำอธิบายมากขึ้น มันไม่มี มันเป็นอุปสรรคเพราะยังไงอะ เพราะอะไรมันถึงมีอุปสรรค อ่ะ อุปสรรคมันเป็นยังไงคะ เหมือนว่า พอเราดูภาพนะคะ คือเหมือนคุณรู้แหละ เหมือนกวางตัวเนี้ยเขาพยายามจะกวาด แต่ว่าเขาเชิดไม้กวาดขึ้นไปข้างบน อันนี้คือ ดูแบบง่ายที่สุดเลยนะ เชิดไม้กวาดขึ้นไปข้างบนแทนที่เขาจะกวาดข้างล่าง อาจจะหมายความว่าที่ปัญหามันเป็นอยู่ตอนเนี้ย คือคุณแก้ปัญหาผิดจุด อ่ะ ก็ได้เห็นปะคุณก็จะมีไอเดียค่ะ เนี่ย ซึ่งคุณเอาอันเนี้ยพูดกับ พูดกับเขาค่ะ พูดกับคนที่เขาถามคำถามคุณ คุณก็จะได้ หรือว่าพูดกับตัวเองก็ได้ ถ้าดูไพ่ตัวเองคือ อ๋อ โอเค ฉัน ควรจะปัดข้างล่าง แต่ฉัน ไปปัดข้างบน อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ อ่ะ อย่างเช่นวิธีแก้ปัญหานี่อย่างที่บอกว่าอันนี้อนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะ อนาคตคือมันจะ smooth ค่ะ มัน smooth แล้วตรงเนี้ย เห็นปะ มันจะดูสว่างกว่าตรงเนี้ย คือคุณก็อธิบาย คือ มีความรู้สึกว่าแนะนำอะไรได้ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้มันเป็นวงกลมใช่ไหม อันนี้มันเป็นคนเล่นไวโอลิน คืออาจจะบอกว่าทุกอย่างมัน smooth แต่มันต้องอยู่ในความไม่ประมาทก็ได้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นทรงกลมคุณอาจจะกลิ้งตกลงมาก็ได้ มันเนี่ย คืออ่ะ มันไม่ผิดที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสามารถให้คำแนะนำเขาเพิ่มเติมได้ แล้วสิ่งนั้นมันจะทำให้เขาระมัดระวังหรือทำให้เขามีสติกับวันข้างหน้า เนี่ยแหละค่ะ คือเจนถือว่าสำลิดผลแล้วนะคะ สำหรับการ สำหรับการตอบคำถามอะ ความแม่นกับความไม่แม่นอย่างที่บอกอะค่ะ มัน มันไม่ใช่ทั้ง มัน มันควรจะต้องมี แต่ว่ามัน มันควรจะต้องเสริมอะไรอย่างอื่นเข้าไปด้วย ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจเจนไหมอะ แต่คือเวลาที่เจนสอนเจนก็จะบอกแบบนี้แหละว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่า ให้มีความรู้สึกว่าคำถามของเขาอะค่ะ เขาได้รับคำตอบที่เป็นประโยชน์ เอาอย่างนี้กัน ได้คำตอบที่แม่นและเป็นประโยชน์ อันเนี้ยคือถือว่าโอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจนอยากให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นมือใหม่ โฟกัส กับการวางไพ่สองใบนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องโฟกัสคือ คำถามต้องชัดเจน ตำแหน่งไพ่ต้องชัดเจน จะเป็นอะไรก็ได้อดีต อนาคต ปัจจุบัน อนาคต ปัญหา วิธีการแก้ปัญหา จะเป็นการทำนายอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ว่าใบไพ่ใบที่หนึ่งคืออะไร ใบที่สองคืออะไร มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไพ่ตัดสินใจ สมมติว่า วันนี้หนูจะไปดูคอนเสิร์ต หนูคิดว่า หนูจะไปดูดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวเจนจะทำให้ดู สมมติว่าวันนี้หนูควรจะไปดีไหม ไป หรือไม่ไป นะคะ อืม อืม เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เราก็จะแบบไปไหม หรือไม่ไป เนี่ย อืม ถ้าเราไปนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า มันดูไม่สนุก อืม แต่ถ้าเราไม่ไปนะคะ เราอยู่บ้าน มันก็จะดูลันลา เนี่ยเห็นป่ะ มันก็ มันก็ตอบได้นะคะ ไปแล้วจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ไปแล้วเราจะแฮปปี้กว่า เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไป เนี่ย การวางไพ่สองใบ เขาก็เป็นประโยชน์ เขาก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ คือจริงๆเจนขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าเจนอะห่างหายจากการทำคลิปไปนาน แล้วเจนก็ พูดติดขัดแบบพูดผิดพูดถูก แต่เจนอะเป็นคนไม่ชอบ ไม่ ไม่ ไม่ชอบตัดคลิปนะคะ อืม เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวางไพ่แบบสองใบแล้วกันนะคะ ในมุมมองของเจน เจนก็มีความรู้สึกว่าเจนอยากมาอัปเดตแล้วกันนะ มาอยากอัปเดต เพราะเจนมีความรู้สึกว่า ยังมีคนที่ อยากศึกษาไพ่ในทุกๆวันนะคะ มี มีคนที่ อ่า มีน้องๆนะคะ เป็นน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ได้นะคะ ที่ อ่า อย่างที่บอกค่ะ การเรียนรู้นะคะ ไม่มีคำว่าเติมเต็มนะคะ สามารถอัปเดตข้อมูล เรียนแล้วเรียนอีกนะคะ เรียนจน จนเป็นสุดยอดอาจารย์ก็ ทุกคนก็ยังต้องอัปเดตต้องหาความรู้นะคะ มันไม่มีตัน มันไม่มีคำว่าเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนสามารถ นำวิธีของเจนนะคะ ไปปรับใช้ได้เลย อันนี้เจนไม่ห่วงนะคะ ก็เจนขอจบการวางไพ่แบบสองใบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เจนก็ยังจะย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าคำถามและตำแหน่งการวางไพ่ต้องแม่นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องแม่นนะคะ มากกว่าคำตอบที่ได้รับเนอะ คำตอบก็ควรจะต้องแม่นค่ะ ต้องมีเหตุมีผล ต้องมีความรู้สึกว่าคำถามที่เขา ถามออกมาต้องมันได้คำตอบที่เติมเต็มเขานะคะ ก็ ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนอะว่าคลิปหน้า เจนอะจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร จริงๆอะเจนจะทำคลิปเกี่ยวกับไพ่ทาโร่และไพ่เลอนอมองนั่นแหละ แต่ว่าขอไปเรียบเรียงข้อม ขอไปเรียบเรียงลำดับความคิดก่อนนะคะ อย่างแรก อย่างที่สอง ต้องไปฝึกพูดใหม่นะคะ รู้สึกว่าพอมันไม่เข้ากล้องนานๆ แล้วมันลืมตัว ถ้ามันผิดพลาดประการใดเจนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งติดตามกด subscribe ก็ได้นะ แล้วเจนก็จะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกคนนะคะ งั้นวันนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ